กันค่ะ ก่อนเอาอีกนาทีหนึ่งก่อน เดี๋ยวบอกให้ฟัง แหนลวกกระดูกนะ มันจะ
งั้นเอาผัวเมียมาคู่กันเลยนะ
แน่แน่
อืม
ไป และนี่ค่ะ มันก็โลนี่ มันมีโตขึ้นไปจ้าเนาะ
น้ำแห้งหมดแล้วเนาะหลังบ้านคอยอยู่วนไปหามือแล้วน้ำแห้งแล้ว
อืม
แต่วันนั้นไม่สู้กินเลย
กูอยากมาจมหรือไปบอกมึงก็เลยเห็นกระดูก พอดี สวัสดีค่ะทุกคนมากินหมากะโรนีน้ำกันนะคะมากินค่ะ นี่ค่ะมีเพื่อนบ้านมากินน้ำด้วย
โอ้โหลูก
<laughs> มากินนะคะ คนที่มาสอนภาษาบอก
อืมคุณมากุเทศไทย
อืม
เอาโทรศัพท์มาหน่อย ปีหน้าก็มัก
งั้นเอาผัวเมียมาคู่กันเลยนะ
แน่แน่
อืม
ไป ไหน
มีตัวกับพนางดอกอยู่บ้านก็ได้นะได้ปืนละ
เออเขาบอกเคยนั่งเนาะไอ้หมูก้อนพุ่งกินจะเบิดอ่ะ
มันสะท้ายลงบ้านในหมอนนะ
หาหัวลง <laughs> ตายไหมอ่ะ หมูกระดูกหมูอีดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันแต่มันขนวเนาะ
น้ำแห้งหมดแล้วเนาะหลังบ้านคอยอยู่วนไปหามือแล้วน้ำแห้งแล้ว
อืม
แต่วันนั้นไม่สู้กินเลย
โลละหกสิบบาท เอาโลหนึ่งมาต้ม
มีตัวกับพนางดอกอยู่บ้านก็ได้นะได้ปืนละ
เออเขาบอกเคยนั่งเนาะอยู่ไหนในหมอพี่เนาะ ลองเก่ากินวางเทียง
ทำอะไรเนาะ
กินข้าวผัด
เจ้าลุงไหนแล้วไม่ค่อยขึ้นเป็นลูกโลกเยอะเจ้ากูที่หลังติ
โลโก้ที่หลังอ่ะนะแต่เวลาเขาขึ้นไล่เขาเจ้าก็บอกว่า สวัสดีนะคะทุกคนมากินน้ำอยู่ไหนในหมอพี่เนาะ ลองเก่ากินวางเทียง
ทำอะไรเนาะ
กินข้าวผัด พอก็ตามใจอยู่เหรอตั้งได้
ตกแบบว่าป่า
อืม ไม่เคยได้จักเทื่อ
ว่านี่ป่าใส่มองติใส่หลังติ
อืม ไม่เคยได้จักเทื่อ
ว่านี่ป่าใส่มองติใส่หลังติ
อืม คนที่มาสอนภาษาบอก
อืมคุณมากุเทศไทย
อืม
เอาโทรศัพท์มาหน่อย ปีหน้าก็มัก
แต่
อยากบอกว่านี่ข้าว่าอี
นั่ง
ก่อยติ
กูข้างหมอมีแล้ว กูก็เฮ็ดให้
ฮะ ไม่รู้
โลละหกสิบบาท เอาโลหนึ่งมาต้ม โลละหกสิบบาท เอาโลหนึ่งมาต้ม เออหกกะยามันเนาะค่ะบ้านเฮา มาค่ะมา หน้าหมอมาเขากุมบ่ กินมาก็โลนี่ค่ะอืม
อืมเดี๋ยวหอยไปแล้ว
ไป อีนี่ อืมไปอีก
เสียงฝั่งโน้นหรือว่าอะไร
อืมมันใส่กระดูกมันหนก
ไหนเถอะ
ข้าวสิไปปูสานั่งกินเพราะก็สิมาแงนเดี๋ยว
อืม
หุงข้าวให้กระพาดให้ไอ้มีดบางสามไอ้มีเทนมาอยู่นะฮะ
ไหน
อืม
บ่อยล่ะ
เอาลงมาลงของแหละ
ก่อยดิ
กูข้างหมอเมียแล้ว กูก็เฮ็ดให้
ฮะ ไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคนมากินมักกะโรนีน้ำกันนะคะมากินค่ะ นี่ค่ะมีเพื่อนบ้านมากินน้ำด้วย
ใส่พริกบ่ลูก
<laughs> มากินนะคะ แม่นอยู่ค่ะ เอาโต๊ะมาใส่
ตอนแรกมันกินยาก
อืมอีแม่อีแก
ได้บ่
เออหกกะยามันเนาะค่ะบ้านเฮา มาค่ะมา หน้าหมอมาเขากุมบ่ กินมาก็โรนี่ค่ะแต่แต่ขืนหลายนะบริโกสามมาถ้าต้องเฮ็ดมันต้องเป็นคลิปเรียวไปอีกนะเฮ้ยโกดโกดบ่เป็น
อืม
ก็เลยมีแต่สาธารณะซะมันเนาะ เออหกกะยามันเนาะค่ะบ้านเฮา มาค่ะมา หน้าหมอมาเขากุมบ่ กินมาก็โรนี่ค่ะ โลละหกสิบบาท เอาโลหนึ่งมาต้ม เออหกกะยามันเนาะค่ะบ้านเฮา มาค่ะมา หน้าหมอมาเขากุมบ่ กินมาก็โลนี่ค่ะหุงข้าวให้กระพาดให้มีบางสามไอ้มีเทนมาอยู่นะฮะ
ไหน
อืม
บ่อยล่ะ
เอาลงมาลงของแหละ พอก็ตามใจอยู่เหรอตั้งได้
ตกแบบบ่ป่า
อืม คนที่มาสอนภาษาบ่
อืมคุณมากุเทศให้
อืม
เอาโทรศัพท์มาหน่อย ปีหน้าก็มัก
งั้นเอาผัวเมียมาคู่กันเลยนะ
แน่แน่
อืม
ไป อะไร คนที่มาสอนภาษาบอก
อืมสุมะกุเทศให้
อืม
เอาโทรศัพท์มาหน่อย ปีหน้าก็มัก
ก่อยดิ
กูข้างหมอเมียแล้ว กูก็เฮ็ดให้
ฮะ ไม่รู้
แต่แต่คืนไล่นะบริโกสามมาถ้าต้องเฮ็ดมันต้องเป็นคลิปเรียวไปอีกนะเฮ้ยโกดโกดบ่เป็น
อืม
ก็เลยมีแต่สาธารณะสร้างมันเนาะ ไอ้หมูก้อนพุ่งกินจะเบิดหรอ
มันสะพายลงบ้านในหมอนนะ
หากว่าลง <laughs> ตายไหม ใช่ไหมลูก
อยู่ละอยู่เลยนะ
ฮะ เออเพิ่นถามมึงนั่นแหละ
แต่เรา
ใส่เนี่ยแล้ว
พอ
ฮะ
ในหมอก็ย่างกิน ถ่ายคลิปไปเจอ วิดีโอซื้อ
เจ้าเดี๋ยวกด
กดสาธารณะ
มื้อเช้าเนี่ยกดอยู่บ่
อืม
กดได้อยู่แต่
กดสาธารณะไอ้หมูก้อนพุ่งกินจะเบิดหรอ
มันสะพายลงบ้านในหมอนนะ
หากว่าลง <laughs> ตายไหม อยู่ไหนในหมอกินหรอก วางเก่ากินวางเทียง
ทำอะไรเนาะ
กินกับพัด
มักสาวแน่นี่
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะมากินน้ำกันแซ่บๆค่ะ แซ่บแซ่บ หอม อร่อยไหม
ก็รู้ง่ายเนี่ย
กูอยากมาจมนึกไปบอกมึงก็เลยเห็นกระดูก พอดีอยู่ไหนในหมอกินหรอก วางเก่ากินวางเทียง
ทำอะไรเนาะ
กินกับพัด
นี่ตูกับพนางบอกอยู่บ้านก็ได้นะได้ปืนละ
เออห้ามบ่เคยนั่งเนาะ โลละหกสิบบาท เอาโลหนึ่งมาต้ม บ่เคยได้จักเทื่อ
ว่านี่ปลาใส่มองสิใส่หลังสิ
อืม แซ่บแซ่บ หอม อร่อยไหม
ก็รู้ง่ายเนี่ย
แซ่บ
อยากบอกว่านี่อ่าว่าอี
นั่งอยู่กินอยู่ในเหือกเนี่ย
ไปกินกินยังกับไปกิน
นี่กูซื้อเนื้อมาเนี่ยหายเครื่องโล
ไปกินอะไรอย่างเงี้ยดิไม่กินไหน
กูให้เนาะ
เอาของก็ไปบ้านแล้ว
เพราะว่ามันมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรมันก็ลง สั่งเมื่อวานนี้ก็มาส่งเขาหลีแปดสิบห้ามื้อนี้หาสิบห้า ไอ้แบบ
อยากรู้ว่าไหนข้าว่าอิน
นั่งนั่งมิด
ก็เสียงอยู่นี่เสียงอยู่ห้องเสียงอยู่นี่ก็เสียงสะท้อนมานี่
มันอยู่ใกล้กันดิมันมาห้องน้ำ มันอยู่ห้องน้ำอ่ะ
มันขอนี่
ข้างสิไปปูสารนั่งกินเพื่อสิมาแงนเดี๋ยว
อืม
ถ่ายคลิปไปเจอ วิดีโอซื้อ
เจ้าได้กด
กดชาทาน
เมื่อเช้าเนี่ยกดอยู่บ่
อืม
กดได้อยู่แต่
กดชาทาน
ค่อย
กูข้างหมอมีแล้ว กูก็เฮ็ดให้
ฮะ ไม่รู้
อยู่กินอยู่ในเหือนเนี่ย